น้องเหมยน่ารักมากเลยอะเพิ่งแงะมาเจอช็อตนี้อะมาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดผมขอดูภาพลีน่าเดินมา รดน้ำต้นไม้ ช็อตนี้ สวยงามมากๆ น้องๆเดินมาแล้วก็แบบ แมวกลุ่มใครกลุ่มมันชุด MV แต่ละคนก็กำลังเล่นกับน้องแมวกันอยู่อุ้มแมวเดินผ่านกล้องไปน้องเหมย Twintail น่ารัก เสื้อลายคาดาเมะโอ้ภาพชัดมากน้องปิงน่ารัก damage คณิงสุดยอดจริงๆ ภาพสวยมาก ภาพสวยมากตรงนี้อยากให้เพื่อนๆจะไม่เห็นภาพชัดมาก ดีจริงๆไปเรื่อยๆน้องพิมพ์น่ารักโอ้ นิชางี้ อยากเป็นแมวกันใหญ่เลยนะครับผม ภาพชัดมากครับเพื่อนๆมันดูดีมากๆเลยทีเดียว เรียกเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับกลุ่มใครกลุ่มมันแมวกลุ่มใครแมวกลุ่มมัน มาแล้วอุ้มแมวมาน้องแมว อิจฉาน้องแมวกันเลยทีเดียว ฉากนี้ เป็นการโฟกัสเข้าไปกลางสนาม น้องๆก็เต้นกัน น่ารักจริงๆโอ้โห damage แชมพูซีตาและฟอร์จูน งานภาพสุดยอดมากดูดีมาก น้องเหมยอยู่ตรงข้างหลังด้านขวา โอ้โห แมวมาสู้กับกล่อง <laughs> มาแล้วกล่องแตกออกมา อ๋อกล่องเข้ามาครอบงำให้เจ้าแมวเป็นตัวร้ายนะครับผม ชัดมาก ชัดใสมาก ดูสิดราเมจนี้ใครชอบแชมพูน่าจะโดนกัน ชัดมากเลยนะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม โอ้คันนิ้ง อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ damage คันนิ้งมีช็อตทั้งหลังโอ้โหสุดยอดผมบอกเลยว่าร้องจาก โอ้โห มามิง ไม่ต้องพูดถึง มามิงกับ Twintail และรอยยิ้มของเขาเนี่ย ยิ่งเจอภาพชัดๆแบบนี้สุด น่ารักมากสีตามาแล้ว โอ้โห ตายแล้ว นี่ภาพมันงดงามโอ้โห เมื่อกี้เจ๊อมก็สวยมากนี่ผมแดงครับสิตา น่ารัก ฟอร์จูนเอาละ ผมแดงเลย อ๋อภาพสวยมาก ช็อตนี้เป็นไงเพื่อนๆน้องเหมย มามิง ทองกวาวทองกวาวของใครหรือเปล่าสำหรับแชมพูลุคนี้โอ้โหปิงน่ารักมาก โอ้คันนิ้งลูกนี้ดีมากยอมรับ ว่างเปล่าหายไปน้องๆหายไปไหนหมดเพื่อนๆน้องแมวหายหมด แมวไปไหนแต่ละคนมาเดินหาแมวกันแมวไปไหนเนี่ย หายไปไหนล่ะ น้องเหมยบอกไม่รู้น้องเหมยน่ารักคันนิ้งน่ารักมากโอ้โห นีนี่ ถากเปียสุดยอด โห แชมพูสวยมากเลย ลูกทองกวาว จิตาน่ารักมาก โอ้โห คมๆครับคมๆใสๆภาพเอี่ยมๆเลย สุดยอดมาก น้องแมวมาแล้ว อ๋อทุกคนโดนแบบ ครอบงำหมดน้องแมวกลายเป็นแมวแบบเป็นตัวร้ายในเรื่อง นี่ไง ฉันจับไว้หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ น่ารักแชมพูจัดไป โอ้โห อ๋อฮะ น้องพันน้องพันน้องเหมยอยู่ข้างหลัง เจเจโอ้เต้นจนแบบหน้าม้าพังเลยทีเดียว เจเจ damage แรงโอ้น้องเหมยผมโดนโฟกัสมองไม่เห็นตอนนี้ โอ้โหมามิงคมคม twintail แองเจิลน่ารักโอ้ประชิดกล้องเลย นะครับชิดกล้องเลยนะ โอ้โหสิตาเป็นไงล่ะ มีปิ๊งวิงด้วยเมื่อกี้น่ารักมาก เจ๊ออมชี้คนบทนะ <laughs> น่ารักมากเลยนะชอบมาก โอ้คมคมเลยอะ เจ๊ออมกับผมสีขาวสีบอลของเขา คมคมมากโอ้โห ผมนึกว่าแบ็คพิงค์นะครับผม มีความเป็นแฟชั่นมีความเป็นสไตล์อะ ปริมาณที่สุดยอดนะ อ้อหอน้องพิมพ์มาแวบเดียวเอง คันนิ้งโอ้ยะ น่ารักจริง เจ้าแม่ตัวร้าย ปล่อยแสงสีรุ้ง โอ้ยโดนแสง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  โอ้ยโดนกันใหญ่โดนกันใหญ่ อันนี้ในทีมของแชมพู ทีมของแชมพูก็จะมีน้องเหมยคันนิ้ง ไข่หวานนีนี่แล้วก็เจเจคนที่โดนแสงไปแล้วก็จะใส่แว่น มาพร้อมกับปืนฉีดน้ำ อย่าทำฉัน โดนยิงกันหมดแล้ว โดนยิงโดนยิง โหน่ารักนี่นี่โอ้โหปิงน่ารักใส่แว่น อ๋อหอ น่ารักทุกคนจริงๆเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห สุดยอด น่ารัก ไข่หวานสาวพิโลก คมคม โอ้โหน้องพิมพ์เป็นไงบ้างน่ารัก โอ้โห ปริมาณลูกนี้มุมนี้และลายข้างหลัง และแบบ acting น้องท่านี้เนี่ย perfect มากนะครับกดไลค์เลยหลายรอบ ปริมาณนี้ ดีมาก ลูกนี้ ภาพชัดมากตรงนี้โอ้โห น้องเหมยมาแล้วน่ารักชอบ รักเหมือนเดิม น่ารักที่สุด น่ารักใสๆสไตล์ของพวกเรา น่ารักชอบ ละลายหลัง ออกแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โหไม่เอาไม่เอาขออีกนิดนึง มาแป๊บเดียวโกงแป๊บนึง น่ารัก เชี่ยวเหมย น่ารัก เคียร่าผมสีเหลือง น้องพันธุ์ ให้ airtime คนละ2 วิเองอะตรงเนี้ยใจร้าย เจเจน่ารัก แชมพู แชมทองกวาว <laughs> น่ารัก <laughs> น้องเหมยน่ารักควินเทล ชอบ จัดการคนบท น้องพิมพ์น่ารัก <laughs> เจเจ น่ารักก็ชอบอ่ะ ภาพเนี้ยสังหารคนบทถ้าพิฆาตคนบทนะครับผม เหมือนไข่หวานจะเอาจริงมากเลยสำหรับการจัดการคนบทนะครับผม เคียร่าเหมือนจะแค้นมากนะผม <laughs> ใครที่บทระวังด้วย คราวนี้กำหมัดแล้วนะครับผม เอาแล้วร่วมมือกันแล้วร่วมมือกันแล้วสู้ สู้กับทีมงานปืนฉีดโอ้ยน้องเหมยคมมากชอบ ลุคนี้ ชอบอ่ะ ดูแต่ละคนเอาจริงมาก น้องพิมพ์นี่แบบ fierce มาก อยากจะแบบตบมะอะไรประมาณนี้ เอาแล้ว มามิงมาแล้ว เอาแล้วประชันกันแล้ว <laughs> ไอ้เจ้าน่ารักเลย นี่แชมพูคมๆ มาแล้ว มาสู้ด้วยการใช้ท่าท่อนฮุก นี่ น้องเหมยน่ารัก น่ารักอะชอบอะ นี่อะคมคมบ้าล่าน่ารักอะ ชอบจริงๆเลยอะ สุดยอด เป็นไงล่ะดีนี่อะ ชัดแบบเห็นสิวน้องเลยนะเพื่อนๆชัดมากนะ ทำหน้าแบบมันๆทำหน้ามันๆหน่อย <laughs> น่ารักอ่ะ ดูดีอ่ะ ชัดมาก โอ้โหคันนิ้ง มีคนตายเพราะคันนิ้งแท็กนี้ วินาทีนี้ใสใส คมคมบาดใจหลายๆคนแน่นอนผมมั่นใจแบบนั้น ดูสิโอ้โห เป็นไงล่ะ ดีมาก เต้นแบบหน้ามันๆหน้ากดๆแล้วก็ตัดมาที่ชุดเซม น้องเหมยชี้คนบทแล้วอยู่ข้างหลัง แชมพูก็ชี้ มามิ้งเหมือนจะเอาเรื่องคนบทเหมือนกันนะเพื่อนๆ <laughs> โดนแน่ฮะ น่ารัก ชอบจัง เต้นหน้ามันๆนะ โซโล่ครับ โอ้โหดูคันนิ้งดูคันนิ้ง สวย คือหน้าน้องสวยเลยอ่ะ ทำอะไรก็สวยอะคันนิ้งอ่ะ ดูแชมพูแม่ทองกวาวของพี่ใช่ไหม สีตาสวยๆนะ ปาริมาเนี่ยไปออกจากแบบแฟชั่น น้องพันธุ์ก็แบบเป็นสาวน่ารัก โอ้โห มีคนตายเพราะช็อตนี้ของแชมพูแน่นอนแชมพูเป็นสาวแล้ว พอแชมพูแต่งลุคนี้ผมแอบมีภาพคล้ายๆแบบย้อนยุค 80 ยุค 90 นะใส่คล้ายๆแบบชุดแบบเนี้ยทำทรงผมอะไรแบบเนี้ย เป็นไงล่ะนี่ ช็อตนี้น้องพิมพ์น่ารักมากใครชอบน้องพิมพ์มีตาย เจเจก็ไม่เบาเจเจก็ไม่เบาผมบอกเลยแต่ละคนนี่ มีท่าดีดกีตาร์ด้วยนะเมื่อกี้ น้องเหมยชี้คนบทว่ะ ยิงมาใส่ฟอร์จูน แว่นหลุดเลยนะครับ เต้นสู้ครับเต้นสู้ นี่แชมพูคมๆ มาแล้ว มาสู้ด้วยการใช้ท่าท่อนฮุก นี่ น้องเหมยน่ารัก น่ารักอะชอบอะ นี่อะคมคมบ้าล่าน่ารักอะ โอ้โหดราเมจของมามิงที่สุดยอดจริงๆนะ แชมพูโอ้ดูสิ ดูมามิงสิใครที่ชอบมามิงน่าจะรักมามิงมากขึ้นไปอีกสำหรับ MV ตัวนี้ดึงดูดมากๆ แชมแชม เจ๊ออม เจ๊ออมลุคนี้ก็ใช้ได้เลยนะ นี่ก็ดีเหมาะสม นี่น่ารักนะครับผม น่ารักน่ารักน่ารักกันทุกคนเลยทีเดียว วาร์ปมาเหมือนในมิติของโลกของเจ้าแมว ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเธอ เอ๊ะชาบูบอกโอ้เงียหน้ามาแล้วเจอเจ้าแมวเป็นบอส ฉันจะจัดการพวกเธอ <laughs> กระดาษชนะค้อนนะครับ เจ้าแมวก็เลยทำอะไรไม่ได้โมโห เจ้าแมวจะลองอีกครั้งหนึ่งปล่อยแสง แล้วชาบูก็ใช้2นิ้วกรรไกร น้องเหมยคิดอะไรออกแล้วน้องเหมยแตะไหล่คณิงและมามิง ฉันนึกอะไรออกแล้วเรามารวมพลังกันเถอะ ผลักพลังมาให้กับแชมพู แชมพูหันไปหาเพื่อนๆ <laughs> ดูเคียร่าเคียร่าเอาจริงจังมากเลยนะจัดการมาเลยแชมแชม น้องเหมยมองบนมองบน ฉันฝากความหวังไว้ที่เธอแล้วนะแชมพู โอเคโอเคทุกคน เมื่อทุกคนไว้ใจฉันเดี๋ยวฉันจะจัดการถ้าไม่ตายปล่อยแสงให้5 บาท เอา10 บาทไปเลยยักษ์ถ้าพี่ลีนะเลยนะปล่อยพลังใส่แมวพลังสีเขียวมิ้น แมวกระเด็น กองแตกและตาย ชนะไปแล้ว แล้วก็ได้น้องแมวที่น่ารักกลับมาเป็นตัวน้อยเหมือนเดิม แอบเห็นดีเทลอะไรบางอย่าง แอบให้คนที่ไม่ติดเซม มาร่วมในเฟรมด้วย เยี่ยมมากครับ แม้จะเป็นเพลงของ 16 เซมบัสึน้องเหมยน่ารักมากเลยอะเพิ่งแงะมาเจอช็อตนี้อะโอ้โห น่ารักมากอะ อย่างนี้เลยอะน่ารักอะชอบอะ อุ้ยเป็นช็อตที่ stop ได้แบบ น่ารักมากแมวมันฟินนะมันดูทำหน้าตา ดูแมวทำหน้าตา น้องเหมยน่ารักมากอ่ะชอบมากเลยอ่ะ แอบใส่กิมมิกนะครับเพื่อนๆ ใส่คนที่ไม่ติดเซมมาอยู่ใน MV ด้วยนะครับผมเยี่ยมมากครับ เยี่ยมมากเลยฮะ อุ้ยน่ารักอ่ะดูสิเนี่ย น้องเหมยทำหน้าอย่างนี้น่ารักมากชอบ น้องแมวมันเคิม เอาไปทำมีมดีกว่ารูปนี้น้องแมวเป็นใส่ไปหน้าผม <laughs> อุ้ยน่ารักมากน้องเหมยทำหน้าอย่างนี้น่ารักมากเลยชอบมากโอ้ยน่ารัก ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานที่ใส่ช็อตดีๆเมื่อกี้มาให้ขอบคุณมากรักมากเลยนะ ให้คะแนน10คะแนนเต็ม ชอบมากครับขอบคุณครับ น่ารัก จบ น่ารักอะจบท่าน่ารักแบบนี้ น้องเหมยเปิดมาคนแรกน่ารักให้รูปหัวใจ เฮ้ยเมื่อกี้แอบเห็น damage แต่มันตัดไวเกินไป เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่อะ เฮ้ยน่ารัก น่ารักหมั่นเคี้ยวมาก เจร่า อู้น้องพิมพ์น่ารักนี่เจเจน่ารักยิ้มน่ารักมากรักยิ้มปิงน่ารัก ยิ่งนับวันปาริมายิ่งมีแบบสไตล์เป็นของตัวเองที่แบบ ดูดีมากอ่ะดูแบบน่ารักมากครับผมปริมะ ไข่หวาน สาวเป็นโลกน่ารักมาก แองเจิลก็ดี ดีทุกคนจริงๆ ฟอร์จูน เจออมสุดยอด โอ้โหนี่นี่ผมเคยบอกแล้วนี่นี่ก็ดีมากสำหรับลุคนี้ ใครชอบนี่นี่น่าจะโดนตกกันยับพอสมควรสำหรับ MV ตัวนี้ ทิตาน่ารักอยู่แล้วนะครับ perfect ตุ๊กตา มามิงสุดยอดสำหรับทรงนี้เหมาะมากๆ twintail แบบดัดลอนหมุนๆหน่อยน่ารัก ดูสิน่ารักจริงๆตัวจริงน้องก็น่ารักนะ จำเก่งซะด้วยคนนี้ โอ้โหคนนี้น่ารัก แชมแชมน่ารักไม่ต้องพูดถึงคนนี้ โอเคขอสรุปเลยแล้วกันสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของผมในการ reaction ตรงนี้เพื่อนๆ เรื่องเพลงในส่วนของเพลงตอนแรกดูที่เป็นการโชว์ในไลฟ์เมื่อกี้ sound เพลงอาจจะฟังแล้วแบบมีความออกรู้สึกผิดหวังนิดๆเอ๊ะทำไมเสียงน้องดูแหลมๆโดดๆออกมาแต่ท่อนฮุกโอเคในการฟังตอนโชว์ครั้งแรกนะท่อนฮุกโอเคเนื้อเพลงเพราะการใช้คำอะไรต่างๆใช้ได้เลยในส่วนของเพลงออกมาได้โอเคแต่พอมาฟังในส่วนของ MV sound แน่นขึ้นเยอะเสียงน้องถูก mix ใหม่ทำให้เราฟังแล้วแบบมันเป็น master ทุกอย่างมันฟังแล้วดูดีขึ้นมาในทันตาเห็นมันออกมาดีมากโดยเฉพาะท่อนฮุกกลมกล่อมผมถึงกับบอกว่าเฮ้ยเข้าหูอะชอบ มีความอ่อนๆโยนมีความแบบ ได้กลิ่นความ สดใสอยู่ในตัวเพลง ดีมาก mix ได้ดีแปลเนื้อเพลงได้ดีมาก ในส่วนของ MV ไม่ต้องพูดถึงผมบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นภาพที่น่าจะดีที่สุดในแบบฉบับไม่เล่นแสงอะไรเยอะเลยไม่ต้องจัดฉากจัดแสงวิ่งวังเหมือน MV ที่ผ่านๆมาเหมือนถ่ายในโทนสีเดียวกันหมดคือมีความเป็นธรรมชาติอยู่มีความเป็นธรรมชาติเกี่ยวข้องในทุกๆเฟรมใน MV เลยเห็นสีเขียวเห็นป่าข้างหลังเห็นภูเขาเห็นวิวทิวทัศน์ประกอบกับน้องๆมีรอยยิ้มตัดฉากมีการสู้กับแมวแชร์ดราม่าแต่ละเฟรมออกมาได้ดีมากๆชอบมาก เรื่องภาพผมบอกเลยว่าผมชอบที่สุดตั้งแต่ที่ถ่ายทำมาเลยก็ว่าได้ชัด ทุกคนและชัดแบบสดใสเพื่อนๆ MV นี้ถือว่าจัดว่าชัดแบบสดใสธรรมชาติจริงๆมีความชื้นเย็นอยู่ในตัวภาพตลอดเวลาสมวัยน้องๆ มีความเป็นโลโก้ของ CGM สีเขียวมิ้นท์เขาจะสอดแทรกความเป็นสีเขียวในทุกๆฉากต้นไม้เล็กๆน้อยๆขึ้นแม้แต่หมอนอะไรต่างๆที่น้องๆอยู่ในฉากก็จะเป็นสีเขียวอยู่ตลอดเวลา สังเกตได้เลยมีความแต่งตัวเป็นพาสเทลผสมอยู่ในนั้นด้วย ในชุดของ MV สังเกตดูได้เลย มีความเป็นพาสเทล สีอ่อนๆน่ารัก แอบมีความย้อนยุค สไตล์เล็กๆคลาสสิก ดีจริงๆแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นมุมอะไรมากมายนักสำหรับตัวทิวเขาข้างๆเป็นต้นสนใช่ไหม ช็อตนี้ตลอดเลย ไม่มีมุมอื่นให้เราได้เห็นกันแต่เขาถ่ายทอดออกมาในแต่ละมุมมองได้ดีมากชอบมากครับภาพสวยอะ สวยมากสวยมากชอบ น้องๆทำออกมาได้ดีแชมพูทำออกมาได้ดีมากตั้งใจมากและสวยมากสำหรับลุคทองกวาว ดีจริง ในส่วนของภาคโดยรวมของตัวเพลง MV ตรงนี้ perfect มากครับโดยรวมผมให้มี10ให้10 Mix ได้ดีมาก แปลเนื้อเพลงได้ดีมาก เพลงอะถ้าพูดตรงๆอาจจะไม่ได้โดนมาก หมายถึงว่าโดนตลาด อาจจะคนภายนอกฟังอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่พอมาประกอบกับ MV ออกมาเพลิน ฟังเพลิน ฟังน่าฟังฟังเรื่อยๆ ดู MV ได้เรื่อยๆ มันดูเพลิน ดูสวยสดใสสดชื่น ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไปก่อนนะครับ ครั้งหน้ามี reaction อะไรก็เจอกันใหม่ ไปแล้วขอบคุณครับ ดีมากครับ